สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถมือสองนะครับ วันนี้ครับมีรถผู้บริหารนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับนะเข้ามาใหม่ครับคันนี้นะครับอยู่กับ Toyota นะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ครับคันนี้นะปี สองพันยี่สิบ ครับ รถเพิ่งออกมา สี่ ปีเองนะครับ ราคาเสนอขายเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ มือหนึ่งป้ายแดงคันนี้ออกอยู่ล้านเจ็ดเลยนะ เกือบล้านแปดเลยนะครับนะคันนี้เสนอขายแค่ครึ่งราคาเท่านั้นเองนะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับนะใครที่จะผ่อนนะครับก็ผ่อนได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคันนี้ผ่อนแค่เดือนละ หมื่นหกพัน นะครับตลอดอายุสัญญานานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับนะคันนี้นะครับระบบออปชั่นภายในภายนอกต่างๆนะครับให้มาจัดเต็มเลยนะครับนะแล้วโฉมเขาเนี่ยเป็นโฉมใหม่ด้วยนะครับโครงสร้างใหม่ ที เอ็น จี เอ นะครับคันนี้นะสวยงามสุดๆเลยนะครับสีดำใครที่ชอบนะครับก็ติดตามดูคลิปต่อได้ยาวๆเลยนะครับ มาที่ด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้านะครับเป็น ด้านหน้าตกแต่งมาด้วยโลโก้ไฮบริดแบบนี้นะครับตัวโลโก้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เขามีเรดาร์จับระยะนะครับคันหน้านะครับระยะการชนต่างๆนะครับเขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะคันหน้าเนี่ยมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับนะตัวรุ่น สองจุดศูนย์ จี ต่างๆไม่มีนะฮะระบบเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ แล้วมาพร้อมนะครับโคมไฟนะครับไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light มาให้ตรงนี้เลยนะฮะ อ่ามีไฟ Daytime ให้ตรงนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้นะครับ อ่านี่ครับป้ายทะเบียนได้มาเป็น เก้า กอ หกเจ็ดสองสอง นะครับคันนี้นะฮะสวยงามจริงนะครับคันนี้มาใช้งานแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน โลนะครับเฉลี่ยการใช้งานอยู่ที่ สามหมื่น สามหมื่น กว่าโลนะครับต่อปีนะครับคันนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับนะประหยัดน้ำมันนะครับสุดๆเลยนะครับนะและที่สำคัญนะครับศูนย์โตโยต้านะครับก็มี warranty แบตนะครับให้ถึงสิบปีเลยนะครับสำหรับเครื่องไฮบริดนะใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับ warranty เครื่องเนี่ยห้าปีนะ warranty แบตสิบปีเลยนะครับ คันนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับนี่ปลดระวางมานะครับรถผู้บริหารรถหน่วยงานนะการใช้งานเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าการใช้งานเนี่ย น้อยนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ก็คันนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ตลอดเวลานะครับอยู่ทุกระยะเลยนะครับนะรถหน่วยงานหายห่วงอยู่แล้วนะครับและคันนี้โครงสร้างเกรด A นะครับนะท่านใดที่อยากได้นะครับตามหาตัว Hybrid Premium ตัวท็อปอยู่นะครับนะติดต่อมาได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ เหลี่ยมสันเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆนะฝากระโปรงนะ เงางามเลยนะครับนะไม่มีรอยบุบรอยยุบใดๆคันนี้ปรับสภาพพร้อมขายมาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะครับ ล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานโตโยต้านะครับยางดันลอปสวยๆเลยนะครับนะยางดันลอปนะครับดีมากๆเลยนะฮะนี่โลโก้ไฮบริดนะอยู่ครบเลยนะครับกระจกข้างนะครับพับเก็บแบบไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลยตกแต่งมาแบบโครเมียมแบบนี้นะครับและที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับยังมีระบบเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนนะครับหรือ blind spot นั่นเองนะครับมีมาให้ด้วยนะเซ็นเซอร์ระยะทางออกนอกเลนต่างๆจะแซงอะไรพวกนี้นะครับก็มีเตือนนะครับ ความปลอดภัยนี่ดีเยี่ยมเลยนะครับนี่ตรงนี้ครับเขาจะเป็นเอ่อเหมือน ปุ่มเอ่อเพิ่มขึ้นมานะครับนะเขาสามารถกันลมนะครับให้ลมเนี่ยผ่านไปได้ง่ายๆทำให้เสียงใน ในการขับขี่เนี่ยไม่เข้าตัวรถนะเงียบมากยิ่งขึ้นนะครับนะตัวนี้เงียบกว่าโฉมโฉมเก่านะครับนะเยอะเลยนะครับนะแล้วก็ช่วงล่างเขาเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ นะครับให้การขับขี่ที่นิ่มมากๆเลยนะครับสะดวกสบายนะครับแล้วก็เกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะการเข้าโค้งต่างๆนะก็ ดีเยี่ยมเลยนะครับนะขับนิ่มๆเลยนะคันนี้ผมเคยทดลองขับมาเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าดีสุดๆเลยนะครับสำหรับท่านใดนะที่หารถ D segment นะครับรถ segment ผู้บริหารแบบนี้นะครับนะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไม่แน่ใจว่าผมแจ้งพี่ๆไปหรือยังนะครับนะสวยจริงๆนะครับคันนี้เป็นระบบกุญแจ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นะเป็นเซ็นเซอร์นะครับสามารถเปิดปิดรถได้เลยนะครับถ้ากุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับมาพร้อมระบบ auto alarm นะครับเอ่อสติ๊กไอ กระจกนะครับโตโยต้าเดิมแท้ทุกบานเลยนะฮะนี่ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยรอบคันนะครับ มาดูกันที่ด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังเขาสวยเลยนะครับนะมาเป็นโคมไฟสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะปรับสภาพไม่มีรอยแตกลายงานใดๆไม่มี รอยแตกของโคมไฟนะครับนะ เป็นไฟ LED แบบนี้เลยนะครับนะ light guiding ลากยาวมาสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็โคมไฟท้ายต่างๆเป็น LED นะฮะ นี่ครับยังตกแต่งสีฟ้าอ่อนๆมาให้นะครับสไตล์ไฮบริดแบบนี้นะครับนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับตกแต่งมาเป็นโครเมียมนะถ้าในตัว สองจุดศูนย์ จี นะจะเป็นโลโก้ เท่านั้นนะที่เป็นโครเมียมนะตรงนี้เอ่อตัวด้านบนของป้ายทะเบียนเนี่ยตกแต่งมาแบบนี้เลยนะครับโลโก้ไฮบริดอยู่เดิมๆแบบนี้นะฮะ โลโก้ต่างๆอยู่ครบเซ็นเซอร์คันนี้นะครับด้านหลังมีมาให้สี่จุดเลยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะครับกล้องถอยกล้องหลังต่างๆมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะ สวยงามนะครับผ่อนแค่เดือนละ หมื่นหกพัน นะฮะคันนี้นะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ กระจกแท้โตโยต้าเดิมนะครับไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้ไม่มีเส้นขาดแต่อย่างใดเลยนะครับนะนี่มีสติกเกอร์คำเตือนยังอยู่เลยนะครับไฟเบรกตัวที่สามมีมาให้ตรงนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ชมกันเลยนะฮะ นี่ครับด้านหลังนะครับกว้างขวางสุดๆเลยนะครับนะช่องเก็บสัมภาระที่เก็บสัมภาระเนี่ยกว้างสุดๆเลยนะต้องบอกเลยนะว่า Camry เนี่ยเขาให้พื้นที่มาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ตัวคานหลังนะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับนะรถโครงสร้างเกรด A นะครับเราคัดมาให้ชมกันเลยนะฮะ นี่นะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับคันนี้เนี่ย สวยจริงๆนะครับโครงสร้างไม่มี สึกหรอนะครับไม่มีชนมาไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ตัวแม่แรงตัวอะไหล่ต่างๆนะครับอยู่ครบเลยยางอะไหล่ต่างๆอยู่ครบนะครับนี่ครับ โครงสร้างด้านในนะซีลยางมะพร้าวยังอยู่ชัดๆแบบนี้เลยนะครับ หายห่วงไปเลยนะครับนี่คันนี้นะฮะ นี่ครับยางอะไหล่มีมาให้นะ คันหลังต่างๆนะครับสภาพเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับมามาดูฝากระโปรงกันหน่อยนะฮะ นี่ครับแงะน็อตออกมาน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับสภาพใหม่กริบเลยนะฮะ ไฟท้ายเดิมนะครับไฟท้ายเดิมไทโคอิโตะนะครับแล้วก็ตรงซีล ซิลิโคนต่างๆนะครับนี่ นะใช้เล็บจิกเข้าเลยนะครับเดิมๆนะครับนะเดิมทุกจุดนะครับคันนี้สภาพสวยจริงๆนะครับสภาพนางฟ้าเลยนะครับท่านใดที่หาอยู่นะครับก็รีบหน่อยนะครับไฮบริด ตัว Hybrid Premium เนี่ยเข้ามามีสองคันสามคันเท่านั้นเองนะมีสามคันอ่ะ สีดำคันหนึ่งสีขาวคันหนึ่งแต่สีขาวเนี่ยติดจองนะครับ ไปดูโครงสร้างกันนะฮะ นี่ครับภายในเขาค่อนข้างสวยเลยนะรถเอ่อสไตล์ผู้บริหารนะครับรถทรงผู้บริหารเนี่ยภายในค่อนข้างให้มาจัดเต็มเลยและยิ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าออปชันภายในเขาเนี่ย เอ่อมีเยอะจริงๆนะครับ มาเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ นี่ฮะ โครงสร้างเกรด A นะครับนี่สปอร์ตแม่น้ำชัดๆแบบนี้เลยนะครับนะ แบบนี้นะฮะนะ หายห่วงนะครับซื้อ Camry ออก Camry กับผมเนี่ยผมดูให้ทุกจุดอยู่แล้วนะครับนะ Camry สีขาวผมเพิ่งขายไปนะ สองจุดศูนย์ จี นะครับดูในช่องได้เลยนะครับนะลูกค้าเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะฮะมาออกรถไปนะครับ ลูกค้าหลายท่านเนี่ยเห็นตัวรถแล้วเนี่ยตัดสินใจซื้อเลยนะเพราะว่ามันใหม่จริงนะครับนะ รถของเรานะครับรถขายแบบปรับสภาพนะครับไม่ได้ขายตามสภาพนะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับนะเราเสียภาษีทุกอย่างเอ่อเราเป็นบริษัทนะครับเสียภาษีทุกอย่างเนี่ยถูกต้องนะครับตามกฎหมายเลยนะครับ นี่ฮะน็อตต่างๆนะครับนี่ เดิมๆนะครับ น็อตเสาบีนะครับไม่มีขันไขขยับนี่ครับลมยางไนโตรเจนนะเติมมานี่ยังมีสติกเกอร์อยู่เลยนะครับสติกเกอร์บอกลมยางมีอยู่ครบนะครับ เสา A นะครับน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับตรงซอกตรงมุมต่างๆเนี่ย สะอาดสะอ้านเลยนะครับนะเดี๋ยวออปชั่นภายในเดี๋ยวผมมาพูดกันอีกทีนะครับนี่อ่ะให้ดูหลังคากันหลังคามีซันรูฟนะครับนี่ซันรูฟเปิดปิดได้เลยมีม่านซันรูฟมาให้ สามารถเปิดปิดแบบระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ ด้านหลังนี่ครับโอ้โหสวยเลยนะครับ นะใครได้คันนี้ไปเนี่ยผมบอกเลยนะ ขับหล่อๆเลยนะครับนะผู้บริหารอัปเกรดเลยนะฮะ นี่ครับ สปอร์ตเมดอาร์นะครับคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับนะ อ่าแบบนี้นะฮะ คันนี้รถหน่วยงานนะครับไมล์แสนห้าใช้งานต่อปีสามหมื่น อ่าหลายๆท่านอาจจะคิดว่า เยอะนะแต่ผมมองว่ารถหน่วยงานเนี่ยปกติใช้งาน ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับและที่สำคัญนะใช้งานประมาณนี้แต่การรักษาเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะเขาเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับเช็คระยะอยู่ตลอดต่างกับรถบ้านนะครับที่แบบ ใช้งานแล้วเช็คเข้าศูนย์มั่งไม่เข้าศูนย์มั่งนะการใช้งานน้อยเนี่ยผมว่าเข้าศูนย์อยู่ตลอดเนี่ยผมว่าดีกว่านะครับ นี่นะครับ รอยคีบเราบอดโรงงานนะครับนี่ยังอยู่แบบเดิมๆนะครับคีบตัวรถไปจุ่มถังสีนะครับต้องเดิมแบบนี้นะครับไม่มีชนข้างแขข้างมาแน่นอนนะครับดูรถมือสองนะครับต้องดูให้ดีๆซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับอ่าผมจะบอกไว้ทุกคลิปเลยนะครับ มาดูฝั่งซ้ายกันนะครับ ก็โครงสร้างส่วนใหญ่เนี่ยของเรานะ Camry เนี่ย เราจะเอาเข้ามาแบบ โครงสร้างเกรด A ทุกคันนะ ไม่เอ่อไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นด้วยนะครับนะโครงสร้างเกรด A รับประกันให้เลยนะฮะนี่สปอร์ตเมนอาร์คอยู่ชัดๆแบบนี้นะครับผมแง้มาให้พี่ๆดูกันเลยนะแบบละเอียดนะครับรีวิวทั้งทีนะครับดูให้ละเอียดนะครับพี่ๆนี่ครับ น็อตเสาบีนะครับไม่มีขันไขขยับนะสีเดียวกับตัวรถนะครับสติกเกอร์มอกเกาะยังอยู่ชัดๆอ่าให้ดูแผ่นเพลทกันหน่อยนี่ปีสองพันยี่สิบเดือนแจนนะครับเดือนมกรานะคันนี้ออกต้นปีสองพันยี่สิบนะครับเลขตัวรถเลขตัวถังตรงเล่มแน่นอนนะครับ นะ ไม่มีดัดแปลงนะครับนี่น็อตเสาบีนะครับด้านล่างไม่มีขันไขขยับนะน็อตเสา A ก็เดิมๆนะครับแบบนี้นะฮะ ก็ใครที่อยากได้นะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะที่ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หกนะติดต่อผมมาได้เลยนะฮะ นี่ นะครับ ให้ดูชัดๆแบบนี้นะ นี่นะครับนะโครงสร้างเขาเกรด A นะครับ นะมั่นใจได้นะครับ อ่านี่ฮะตรงนี้รอยฝุ่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเช็ดออกให้นะครับนะมันอยู่ด้านในนะต้องต้องมีบ้างนะครับเพราะว่ารถสีดำนะครับนี่ฮะ รอยคีบระบอดโรงงานยังอยู่ชัดๆแบบนี้เลยนะฮะนะ รถสีดำก็ต้องติดฝุ่นติดอะไรกันบ้างนะก็ต้องหมั่นเช็ดกันนิดนึงนะฮะนะออกรถสีดำนะครับมาเดี๋ยวผมให้มาดูด้านในนะครับอ่านี่ไฮบริดเราก็มีอีกหนึ่งคันคันนี้ปีสองพันสิบเก้านะแต่ราคาต่างกัน สามหมื่น นะคันนี้แปดเก้าเก้านะแต่ได้ปีสองพันสิบเก้าไปนะครับ นี่ฮะภายในนะครับได้มาเป็นเบาะหนังนะ คู่หน้าปรับแบบไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับนะตัวท็อปเขาให้มาเต็มเลยนะและที่สำคัญเบาะเนี่ยปรับอากาศได้ด้วยนะมีแอร์นะครับเวลาแบบมีเหงื่อ เวลาเราไปออกกำลังกายมาแล้วเราขึ้นมาขับเนี่ยเรามีเหงื่อใช่ไหม เบาะเขาเนี่ยจะค่อยๆแบบ เป่าค่อยๆเป่าให้ตัวเราแห้งนะครับอ่าคันนี้มีระบบนี้มีเฉพาะแค่ในไฮบริดเท่านั้นนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะฮะอ่ะ มา เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม push start ตรงนี้ ปั๊บ โอเค อันนี้สตาร์ทแล้วนะครับนะเหมือนยังไม่สตาร์ทเลยเพราะว่าเขาเป็นเครื่องไฮบริดนะครับเงียบจริงๆนะระบบเขาจะเป็นสองระบบนะครับอ่าเป็นระบบไฟฟ้ากับน้ำมันเบนซินนะครับคันนี้นะฮะ นี่ครับไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันโลไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะครับนะ แสนห้าบอกแสนห้านะครับนะไม่มีแบบดัดแปลงมาให้แบบไมล์เหลือหลักหมื่นอะไรงี้ไม่มีนะครับคันนี้ได้ปียี่สิบรถออกมาสี่ปีนะครับนะเป็นรถหน่วยงาน ประวัติศูนย์ปลดระวางนะครับนะเอาไปใช้งานกันได้นะครับสบายใจเลยนะครับนะนี่คันนี้นะเติมน้ำมันมาให้แล้วเกือบเต็มถังเลยนะครับ แล้วก็หน้าปัดต่างๆนะครับนี่นะหรูหราสุดๆเลยนะครับมาพร้อมเอ่อพวงมาลัย multifunction นะครับนี่ปุ่ม control ต่างๆนะครับมี cruise control มาให้นะจำกัดความเร็วต่างๆแล้วก็วิ่งตามรถคันหน้านะครับความเร็วสมมติคันหน้าวิ่งร้อยหนึ่งเราสามารถปรับให้ความเร็วตามคันหน้าได้เลยนะครับมีระบบเซ็นเซอร์นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับนะการ เซ็นเซอร์ระยะชนนะครับต่างๆนะ ระยะจอดต่างๆได้เลยนะครับคันนี้นะครับนี่ ออโต้ไฟนะครับมีแค่ในตัวท็อปนะครับนะออโต้ไฟนะครับไฟสูงนะฮะแล้วก็นี่ครับ traction control นะการลื่นการถลายแล้วก็นี่เปิดด้านหลังนะครับนี่เปิดฝาน้ำมันนะอยู่ตรงนี้นะครับคันนี้นะครับกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทุกบานเลยสี่บานเลยนะครับนะ แล้วก็นี่ครับ พับเก็บกระจกข้างนะครับมีให้ตั้งเป็นออโต้เวลาเราปิดรถเปิดรถนะครับสมมุติปิดรถ กระจกข้างพับนะครับเปิดรถกระจกข้างเปิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่มี memory เบาะด้วยนะครับสมมุติตั้งค่าเบาะไว้เท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถกดปุ่ม Memory Seat ได้นะครับ แล้วก็คันนี้มีอะไรอีกนี่ฮะอ่าลืมแจ้งไปนะครับนะ Paddle Shift นะครับ Paddle Shift คือเอ่อเวลาเราขึ้นลงเกียร์ได้นะครับเราปรับได้เองแบบ manual นะครับเวลาขึ้นเขาลงเขาต่างๆนะหรือจะเร่ง speed ความเร็วต่างๆนะครับก็สามารถใช้ได้นะฮะ คันนี้นะครับไฟหน้าเป็นเปิดปิดแบบออโต้นะครับปรับแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ไฟเอ่อไม่ใช่ไฟ ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้เช่นกันนะฮะ หน้าจอนะครับเป็น เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียง เจ บี แอล นะนี่เห็นไหม เครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ หน้าปัดดิจิตอลแบบนี้จอทัชสกรีนนะครับ นะแล้วก็นี่ครับมีปุ่ม ปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆให้นะครับ ฟังวิทยุนะครับ เดี๋ยวผมปรับฟังวิทยุต่อโทรศัพท์ต่อเครื่องเสียง ต่อบลูทูธต่างๆได้หมดแอปต่างๆนะต่อได้หมดเลยนะฮะนี่นะครับ ต่อได้หมดนะครับและที่สำคัญนะครับนี่เห็นปุ่มแมปไหมฮะ กดเข้าไปนะครับ เป็นระบบแผนที่นะ Navigator นำทางจากเดิมโรงงานเลยของเดิมโรงงานเลยนะครับปกติในตัว สองจุดศูนย์ จี เนี่ยมันจะเป็นปุ่ม Info นะเป็นปุ่มบอกข้อมูลนะแต่ว่าในตัว สองจุดห้า Hybrid Premium เนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนมาเป็นปุ่ม Map แล้ว อ่ะ เขาจะมาให้ใช้งานง่ายขึ้นและที่สำคัญ สองจุดศูนย์ จี เนี่ยไม่มีนะครับไม่มีระบบนำทางนะจากโรงงานนะครับ แอร์นะครับ N Air Auto นะครับ นี่แยกสามโซนแบบนี้นะครับ แยก Air Auto นะซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านหลังนะ แยกสามโซนนะครับแล้วก็แถมมีเบาะด้วยนะฮะ อ่าก็ให้มาครบคันเลยนะครับนี่ตรงนี้นะที่เสียบ ยู เอส บี มีมาให้หนึ่งจุดแล้วก็นี่ครับอ่ารู power outlet นะครับมีมาให้ตรงนี้ที่สำคัญตรงนี้นะครับ ยังวางชาร์จแบตมือถือได้ด้วยนะฮะแบบไร้สายนะครับนะวางปุ๊บไฟเขียวก็จะติดนะครับแสดงว่ากำลังชาร์จอยู่นะฮะและที่สำคัญเปิดมาปุ๊บใส่ของได้อีกนะข้างในนะครับ โอ้โหครบคันเลยนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แปด speed เลยนะครับนะอัตราการเร่งเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าเลยนะครับนะคันนี้นะฮะ โหมดขับขี่ก็จะมี Eco Normal Sport นะครับใครที่ชอบซิ่งๆเนี่ยก็ปรับ Sport ได้เลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยขับ Normal ก็พอนะครับนะขับ Normal เนี่ยประหยัดน้ำมัน ที่สุดแล้วนะ นะครับ แล้วก็มี อี วี Mode นะครับ เอ่อ Hold Brake ต่างๆเวลากดปุ่มเนี่ยจะขึ้นมันจะขึ้นแสดงมาตรงหน้าจอนะครับแล้วก็นี่ครับ Parking Brake นะครับเบรกมือนะก็สามารถกดปุ่มได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับยังมีเอ่อ แผง control นะครับตัวพัดลมแอร์ตรงเบาะนะครับว่าให้ปรับแรงหรือไม่แรงนะครับนี่ตรงนี้เลยนะนี่มันจะมีรูเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะตัวข้างในเนี่ยมันจะเป็นแอร์นะครับนะมีแค่ในตัวออโต้เท่านั้นนะครับคันนี้ยังให้ที่วางแก้วมาสองจุดตรงนี้และที่สำคัญคอนโซลตรงกลางตกแต่งมาด้วยลายไม้เป็นสีออกเงินเงินแบบนี้นะครับนะถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นลายไม้สีทึบเลยนะสีน้ำตาลเข้มเลยฮะ นี่คันนี้นะครับ ด้านหลังให้มาเป็นกระจกตัดแสงแบบออโต้เลยนะครับนะแล้วก็มีแผง control ไฟให้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้สามารถ ปรับนะครับเปิดปิดนะครับแผงตรงซันรูฟได้นะครับนี่ Open Close นะครับ Up Down นะนี่อ่ะเปิดลองเปิดดูนะ นี่ครับ เปิดปิดไฟฟ้าเลยนะ แบบนี้นะฮะนี่ นะยื่นมือออกไปได้เลยนะครับ นะแล้วก็นี่ครับ สามารถปิดได้เลย อ่านี่ครับ จะเปิดแค่ตัวม่านกันแดดก็ได้นะครับตรงซันรูฟก็ได้นะเวลาไปเที่ยวนะครับก็สวยงามนะครับทัศนีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะดูกว้างขึ้นนะครับนะนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับนะ แอร์แบ็คคันนี้ให้มาเจ็ดใบเลยนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีกระจกมาให้ด้วยนะฮะ ก็สวยงามนะครับคันนี้นะฮะ อ๋อนี่ปรับเปิดขึ้นลงขึ้นลงได้ด้วย up down นะครับนี่เปิดแค่นี้ก็ได้นะครับนะโอ้โหสวยนะครับคันนี้นะ ขออนุญาตปิดนิดนึงโอเค นะครับ แล้วก็มีอะไรกันอีกนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีที่เก็บของมาให้ตรงนี้นิดนึงนิดหน่อยนะครับคอนโซลเขาจะหรูหราอยู่แล้วนะครับนะตามสไตล์ Camry นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ จะเป็นนะฮะ กว้างขวางสุดๆเลยนะครับนะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าที่นั่งของผู้โดยสารนะครับหรือว่าผู้บริหารนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมมาพูดนะครับเนี่ยผมให้ดูสภาพเบาะก่อนนะครับเบาะหนังตึงๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะเบาะหนังตึงๆนะที่สำคัญนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับนะปรับเอนเอ่อขึ้นลงนะครับปรับได้นะครับมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับตัวแอร์นะครับแอร์ด้านหลังมีมาให้สองจุดนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จนะครับที่เสียบชาร์จเนี่ยสองจุดนะฮะ ตัว legroom นะครับ legroom ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับนะรถ D segment นะครับ เขาให้ภายในกว้างอยู่แล้วนะครับนะตอบโจทย์ของความ นั่งสบายนะครับนะภายในตัวรถนะในตัวรถนะครับ คันนี้นะครับผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับนะราคาเสนอขาย เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะลดลงมาจากป้ายแดงถึงครึ่งหนึ่งเลยนะฮะนะตัว Camry โฉมนี้นะครับนะโฉมใหม่นะฮะ ลองเข้าไปนั่งดูนะครับ นี่ครับ ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับนะ เหลือๆเลย legroom นะครับและดูภายใน อ่านี่ครับคอนโซลนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับสวยงามเลยนะครับนี่ ด้านบนนะครับมีซันรูฟนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับคันนี้นะก็ตอบโจทย์เลยนะนี่ฮะด้านหลังนะครับมีม่านไฟเออมีม่านแบบนี้มาให้นะแบบแมนนวลเลยนะแล้วก็ด้านหลังตรงตรงกระจกด้านหลังตรงนี้นะครับนะมีม่าน ไฟฟ้าให้นะครับนะเวลา เราขับขี่ไปเนี่ยบนท้องถนนเนี่ยม่านเขาก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับหรือว่าเราจะถอยหลังเข้าเกียร์ อาร์ นะครับม่านก็จะปิดลงนะครับออโต้เลย อ่าเดี๋ยวผมให้ดูกล้อง ลืมให้ดูตรงกล้องถอยนะครับด้านหน้า นะเพราะว่าฟังก์ชันเขาเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ อ่าเหยียบเบรกแล้วผมให้ดู นี่ครับ กล้องถอยนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะมีเส้นวัดระยะมาให้เรียบร้อยนะสามารถปรับมุมปรับองศาได้เลยนะครับนะใกล้ๆนะครับสามารถปรับได้เลยนะคะในตัวท็อป นะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว ห้องเครื่องกันนะครับนะคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับเนื่องจากเป็นตัวท็อปนะครับฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็จะพูดให้แบบละเอียดเลยนะครับนะเพราะว่าพี่ๆท่านหนึ่งเนี่ยซื้อรถนะออกรถนะครับก็ ผมว่าต้องดูให้ละเอียดนะออกรถทั้งทีนะครับ นี่ครับ ฝากระโปรงเขาเนี่ยเป็นแบบ มีโช้คค้ำแบบนี้ให้นะฮะแบบนี้นะครับ นะสะดวกสบายนะครับมีในรถเอ่อ D segment สไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะครับนะรถราคาสูงๆเนี่ยเขาจะมีโช้คมาให้โช้คค้ำฝาหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เครื่องนะครับเครื่องได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับเป็นเครื่องไฮบริดนะฮะคันนี้เนี่ยกำลังแรงม้าสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าเลยนะครับแรงสุดๆเลยนะครับนะและที่สำคัญนะตัดเป็นระบบไฟฟ้าก็ได้ด้วยนะครับ warranty เครื่องเครื่องยนต์เนี่ยห้าปีนะครับของ Toyota แต่ warranty แบตเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยถึงสิบปีเลยใช้งานกันยาวๆเลยนะครับนะแล้วก็ภายในห้องเครื่องนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันใดๆนะ แห้งสนิทเลยสภาพใหม่กริปนะฮะปรับสภาพทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้ว mark เดิมโรงงานต่างๆยังอยู่ชัดๆแบบนี้นะแสดงว่า รถคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะอยู่ตลอดนะครับนะของของเหลวต่างๆนะเปลี่ยนถ่ายให้ครบแล้วนะฮะครบคันเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยคันนี้นะครับนะ เอารถไปใช้ออกรถไปใช้งานได้เลยนะครับนะได้อีกสิบห้าปียี่สิบปีได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงเบ้าโช้คหรือเอ่อหลายๆคนเรียกว่าตรง บริเวณหัวกะโหลกนะครับนี่ตรงนี้นะ เอ่อสปอร์ตเมนอาร์ยังชัดๆแบบนี้น็อตต่างๆไม่มีขันไขขยับดูครับ คานหน้าต่างๆนะอยู่สภาพเดิมนะครับนะไม่มีอุบัติเหตุไม่มีพ่นสีทำสีมาแน่นอนนะครับนะ นี่ครับ สภาพเดิมทุกจุดเลยนะครับ นะคันนี้ขับขี่นิ่มจริงๆนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มภายในแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนิดนึงนะฮะ โอเค โดยรวมนะครับ คันนี้ก็ผมถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับท่านใดที่หาตัวท็อปอยู่นะครับ Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มีอยู่น่าจะคัน สอง คันนะครับนะนะคันเนี้ยปี ยี่สิบ นะ ส่วนคันเนี้ยติดจองไปแล้วนะครับ Hybrid Premium เหมือนกันนะ แต่ปี สิบเก้า นะสองคันนี้ปี สิบเก้า Hybrid Premium เหมือนกันนะ ติดจองไปแล้วนะ เหลือคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะ ที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับ ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะครับ ที่ ไอ ดี ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ไว้ที่ด้านล่างมุมขวาให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวคันไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถมือสองด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ